สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธิดาทาโร่ Love Tarot นะคะ วันนี้เราจะทำ random เขาจะเอายังไงในความสัมพันธ์กับคุณต่อจากนี้ แล้วเขาจะทำอะไรให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นบ้างไหม ขอให้คุณนึกถึงนะเขาคนนั้นคนที่คุณมาถามถึงเพื่อพลังงานจะได้เชื่อมโยงในการเปิดไพ่ ธิดาขออนุญาตเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลประจำตัวของคุณเพื่อเปิดพลังงานตัวตนของคุณในตอนนี้ว่าคุณเป็นยังไงบ้าง ขอให้เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลนางฟ้าโปรดบอกให้ตรงให้ใช่ด้วยนะคะ ไพ่สามารถดูได้ทุกธาตุทุกราศีถ้าเรื่องราวที่ธิดาอ่านนะไพ่มันตรงกับคุณคลิปนี้เป็นของคุณ พลังงานอาจจะสลับตัวตนกันได้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ ที่เพื่อนๆกดเข้ามารับชมคลิปนี้ไพ่มีแรงดึงดูดกับคุณจริงๆนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยที่น่ารักเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เราไปดูพลังงานของคุณในตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้าง ตัวตนของคุณเป็นยังไง Eight of Cups การเริ่มต้นใหม่ที่ดีจะมีโอกาสที่ดีๆเข้ามาไปสู่จุดที่มั่นคงในชีวิตแน่ๆ หรือไม่เร็วๆนี้คุณจะมีคนเข้ามาเติมเต็มความรักทำให้คุณมีความสุขแล้วนะ ธิดาขอพลังงานตัวตนของคุณและเขาที่ผ่านมาหรือในตอนนี้พวกคุณเป็นยังไงบ้างคะ Eight of Swords ที่ผ่านมาน่าจะมีอุปสรรคปัญหากันแน่ๆ มีเรื่องราวทำให้ผิดหวังเสียใจ ประเด็นการทำให้บล็อกกันไปหรือปิดกั้นความรู้สึกกันไปแล้วแน่ๆ ก็ยังเป็นความสุข อยากคืนดีกันอยากเข้ามาเติมเต็มความรักให้กันแล้วนะ อยากทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเริ่มต้นใหม่เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น Knight of Cups เขาจะกลับมาทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันได้คืนดีกันปรับความเข้าใจกันเขาจะเข้ามาเติมเต็มความสุขให้คุณ บางคนเลิกกันไปหันหลังจบกันไปแล้วด้วย แต่ไม่ว่ายังไงคนคนนี้เขายังไม่ปล่อยคุณนะเขายังถือคุณเอาไว้อยู่เลยเขาจะกลับมาปรับความเข้าใจกับคุณเขาจะกลับมาทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น Four of Swords ความสัมพันธ์ครั้งนี้เงียบนิ่งเงียบมากๆแต่ทำให้เข้าใจรับรู้หัวใจของตัวเองแล้วด้วย จะหาวิธีที่จะกลับมาง้อคุณนั่นแหละนะ เขาจะกลับมาขอโอกาสคุณแน่ๆเพราะเขาตื่นรู้เขาเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอย่างดีแล้วเขาไม่สามารถลืมคุณได้ ถึงแม้พวกคุณบล็อกกันเขาก็จะหาวิธีที่จะกลับมาขอโอกาสขอโทษคุณนั่นแหละนะเขาอยากคืนดีกับคุณครั้งนี้เขาจะมาด้วยความจริงใจมั่นคงมากๆด้วย ธิดาขอความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาด้วยนะในตอนนี้คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาคะ The Wheel คุณคิดว่าเป็นโชคชะตาพรหมลิขิตของพวกคุณ คุณคิดว่าเขาเป็นเนื้อคู่ของคุณ คู่ครองของคุณตั้งแต่อดีตชาติที่จะกลับมาครองคู่กันในชาติภพนี้นั่นเองนะคุณก็ยังมีความสุขที่ได้คิดถึงเขาคุณก็ยังรอคอยคนคนนี้อยู่เสมอหรือไม่คนคนนี้เป็นเพื่อนเก่าเพื่อนสมัยเรียนรักต่างวัยของคุณก็ได้นะไม่ว่ายังไงก็ตามพวกคุณจะได้คืนดีกันแน่ๆจะได้เข้ามาเติมเต็มความสุขให้กันแล้วด้วย The Hermit คุณอยากให้เขาตื่นรู้คุณอยากให้เขาปรับเปลี่ยนตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นเป็นคนที่คู่ควรกับคุณและให้เขากลับมาทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันชัดเจนขึ้น หรือไม่ตัวคุณนั่นแหละนะมีเซนส์มีสัมผัสมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำมากๆคุณตื่นรู้ทางจิตวิญญาณแล้วด้วย Magician คุณอยากให้เขาหาทางกลับมาสู้เพื่อที่จะมีคุณให้ได้คุณอยากให้เขากลับมาปรับความเข้าใจกันคุณอยากให้เขาทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะมีคุณเพื่อให้กลับมาพิชิตใจคุณนั่นเองนะเพราะคนคนนี้คุณสามารถให้โอกาสให้อภัยเขาได้อยู่เสมอ คุณก็ยังรักเขามากมายเหมือนกันนะคุณเครียดด้วยซ้ำที่เขาเงียบนิ่งเงียบขนาดนี้กับคุณเขาไม่ยอมทำอะไรในตอนนี้คุณเครียดคิดมากคิดเยอะคุณวิตกกังวลใจเรื่องของเขามากๆ The Hermit The Hangman คุณพยายามเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณคิดว่ามันเป็นพรหมลิขิตโชคชะตาของคุณนั่นแหละนะคุณพยายามกลับมาอยู่กับตัวเองพยายามฝึกจิตฝึกใจพยายามนั่งสมาธิทำให้จิตใจของตัวเองมันยกระดับจิตวิญญาณของตัวเองให้สูงขึ้น คุณพยายามเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณพยายามกลับมาอยู่กับตัวเองคุณพยายามปล่อยวางเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอย่างดีคุณก็คิดว่าเป็นโชคชะตาของคุณเมื่อถึงเวลาที่ใช่แล้วพวกคุณจะได้หวนกลับมาคืนดีกันนั่นแหละนะ พี่ดาขอความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณด้วยนะคะในตอนนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ โอ้โหเขาคิดว่าคุณเป็นเนื้อคู่เป็นรักแรกพบเป็นรักครั้งสุดท้ายที่เขาจะครองคู่กับคุณอย่างมั่นคงและถาวร เขารักคุณมากๆเขาพิศวาสลุ่มหลงคุณเหลือเกินในตอนนี้เขาคิดถึงคุณเขาอยากกลับมาอยู่เคียงข้างคุณให้ได้ เขามีความผูกพันกับคุณอย่างลึกซึ้งมากมายเลยนะ มันทำให้เขาไม่สามารถที่จะลืมคุณได้หรอกเขาจะหาวิธีกลับมาอยู่เคียงข้างคุณแล้วแหละนะ Judgment ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นพรหมลิขิตเป็นโชคชะตาของพวกคุณจริงๆด้วยแต่ตอนนี้ วิบากของพวกคุณได้รับการปลดปล่อยแก้ไขอุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างมันจบสิ้นลงแล้วคุณจะได้หวนกลับมาคืนดีกันแน่ๆ Judgment เนี่ยพวกคุณจะได้กลับมารื้อฟื้นจะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันจะได้ให้อภัยซึ่งกันและกัน แล้วพวกคุณจะได้กลับมาครองคู่กันอย่างมีความสุขและมั่นคง เพราะคุณคือความสุขความสมหวังในชีวิตของเขาคือทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้เขามีความสุขคนคนนี้เขาสามารถมีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวเองแต่เขาขาดสิ่งหนึ่งคือขาดความรักขาดหัวใจเขาจะกลับมาเติมเต็มความรักให้คุณด้วยคนคนนี้เขาจะกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะได้ความรักเพื่อที่จะได้หัวใจของคุณอีกครั้ง และครั้งนี้เขาจะทำให้มันเป็นไปทิศทางที่ดีขึ้นมากๆเขาจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันดีที่สุดมั่นคงที่สุดแล้วด้วย Page of Wands เขาจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณก็จะทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมั่นคงแข็งแกร่งขึ้น ไม่ว่ายังไงไม่ยอมแพ้คุณง่ายๆหรอกนะ ได้ไปเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างมาเป็นอย่างดีเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอย่างดีมากๆแล้วในตอนนี้ ชัดเจนกับหัวใจตัวเองมากๆแล้วว่าต้องกลับมาอยู่เคียงข้างคุณให้ได้ต้องกลับมามีคุณแค่คนเดียวต้องกลับมาทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันรื้อฟื้นมันคืนดีกันให้มันเป็นไปในทิศทางที่ดีแล้วจะกลับมาเริ่มต้นกับคุณใหม่จริงๆด้วยคนคนนี้เขารอคอยเวลาเขารอดูโอกาสรอคอยที่จะกลับมาอยู่เคียงข้างคุณอยู่แล้ว เขากำลังวางแผนเตรียมการเอาไว้ด้วยคนคนนี้เขาจะกลับมาอยู่ในชีวิตของคุณอีกครั้งแน่ๆ Emperor คนนี้เขาจะเข้ามาดูแลปกป้องคุ้มครองคุณเขารักคุณมากมายเขาไม่สามารถรักใครได้เลยนะถึงแม้พวกคุณจะห่างกันจะจบกันไปแล้วก็ตามเขายังมีความผูกพันลึกซึ้งกับคุณมากๆเขาได้มอบหัวใจให้คุณทั้งหมดแล้วด้วยเขาจะเข้ามาดูแลใส่ใจปกป้องคุ้มครองคุณให้คุณมีความสุขแล้วนะต่อจากนี้จะไม่ทำให้คุณเครียดคิดมากอีกแล้วจะเข้ามาเติมเต็มความสุขทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้ามาทำให้คุณมีความสุขสบายอกสบายใจจะเข้ามาทำให้คุณเป็นคนที่โชคดีเมื่อได้อยู่กับเขานั่นเองนะคะพวกคุณกลับมาคืนดีกันครั้งนี้จะเป็นเส้นทางที่จะมีความสุขความมั่นคงต่อกันมากๆเลยนะพวกคุณสองคนมีความผูกพันลึกซึ้งกันมากๆที่ผ่านมาถึงแม้พวกคุณมีอุปสรรคปัญหาอะไรกันก็ตามแต่คนคนนี้เขาไม่สามารถที่จะลืมคุณได้ ไม่ว่ายังไงเขายังมีความรักที่มั่นคงกับคุณอยู่มากๆเขามีแค่คุณคนเดียวในใจเสมอและมั่นคงมากๆด้วยนะคะความสัมพันธ์ต่อจากนี้พวกคุณจะมีความสุขความเบิกบานใจไม่มีเรื่องราวให้เครียดคิดมากอีกแล้วจะเป็นความรักที่จะมีแค่กันและกันเป็นกำลังใจที่ดีให้กันและกันอยู่เคียงข้างกันตลอดไปนั่นแหละนะคะ เราจะไปถามไพ่กันดูชัดๆในความสัมพันธ์ครั้งนี้คนคนนี้เขาจะเอายังไงกับคุณต่อจากนี้แล้วเขาจะทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นบ้างไหมแล้วความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณต่อจากนี้จะเป็นไปทิศทางไหนคะ The Lover ขึ้นมาอีกแล้วแน่นอนเลยพวกคุณคิดถึงกันมากมายในตอนนี้มีความผูกพันกันลึกซึ้งอยากกลับมาหากันแล้วอยากกลับมาอยู่เคียงข้างกันอย่างมีความสุขแล้วนะคนคนนี้ไม่ว่าเขาไปเจอใคร เขาไปผ่านเรื่องราวสร้างความสัมพันธ์กับใครมาก็ตามเขาไม่สามารถที่จะลืมคุณได้และต่อจากนี้เขาชัดเจนกับความรู้สึกของตัวเองเขาตื่นรู้แล้วว่าคุณคือเนื้อคู่ของเขา เขาจะกลับมาอยู่เคียงข้างคุณอีกครั้งและกลับมาครั้งนี้เขาจะทำให้ความสัมพันธ์มันมั่นคงชัดเจนกันขึ้นเขารับรู้เขาเข้าใจความต้องการความรู้สึกของตัวเองมากๆแล้วว่าคุณคือคนเดียวที่เขาจะรักและมั่นคงกับคุณคุณคือคนเดียวที่เขาจะสร้างครอบครัวที่มั่นคงไปด้วยกันคุณคือคนเดียวที่เขาจะให้เป็นแม่ของลูกพ่อของลูกเขานั่นเองนะ เขาชัดเจนกับตัวเองมากๆแล้วในตอนนี้เขาตัดสินใจเขาจะกลับมาทำให้ชีวิตครอบครัวของพวกคุณมันมั่นคงขึ้นก็จะทำให้กลับมาสานต่อความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ไปสู่ครอบครัวที่มั่นคงกับคุณนะ เขาเจ็บปวดเสียใจมากๆที่เขาทำร้ายจิตใจคุณที่เขาไม่สามารถที่จะดูแลคุณได้เขาอยากดูแลเขาคิดถึงคุณเหลือเกินในตอนนี้หรือไม่ที่ผ่านมาพวกคุณมีเรื่องราวทะเลาะกันทำให้การผิดหวังเสียใจแทงข้างหลังกันมาแน่ๆมันก็ทำให้เขาเจ็บปวดเสียใจทุกข์ทรมานจิตใจเหมือนกันที่เขาทำร้ายจิตใจคุณนะก็ยังไม่สามารถที่จะลืมมันได้หรอกนะ แต่เขาจะกลับมาทำให้มันดียิ่งขึ้นเขาจะกลับมาดูแลตอบแทนคุณกลับเข้ามาแก้ไขปรับปรุงทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเป็นไปในทิศทางที่ดีแล้วนะ Six of Cups ขึ้นมาอีกแล้วไพ่เชื่อมโยงกันมากๆเลยนะพวกคุณเป็นคู่อดีตชาติจริงๆด้วยพวกคุณได้เข้ามาอยู่ในชีวิตของกันและกันพวกคุณจะมีความผูกพันกันอย่างลึกซึ้งมากมายจะมีความจริงใจให้กันและกันมากๆด้วยจะมีความเข้าอกเข้าใจจะมีความรักที่มีเมตตาต่อกันมากๆเลยนะคะ พวกคุณจะหวังดีต่อกันอยู่เสมอด้วยแหละนะ The Wheel of Fortune มันเป็นโชคชะตาพรหมลิขิตของพวกคุณจริงๆด้วยขึ้นมาอีกแล้ว ขนลุก เขากำลังวางแผนเตรียมการอยู่นะทุกคนมันเป็นโชคชะตาของพวกคุณจริงๆนั่นแหละนะทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเชื่อมโยงกันมากๆเลยเนาะ เขากำลังจะกลับมาขอโอกาสคุณนะ พวกคุณจบกันไปแล้วจริงๆด้วยที่ผ่านมามีเรื่องราวทำร้ายจิตใจความรู้สึกของกันบางคนมีมือที่สามเข้ามาวุ่นวายจริงๆด้วยเพราะมี The Lover เนาะ แต่ยังไงก็ตามพวกคุณเป็นคู่กันเมื่อถึงเวลาที่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะนำพาพวกคุณกลับมาปรับความเข้าใจกันได้คืนดีกันนั่นแหละนะ กลับมาครั้งนี้จะได้ครองคู่กันอย่างถาวรแล้วด้วย มันเป็นการจบเพื่อเริ่มต้นกันใหม่จบเพื่อเริ่มสิ่งใหม่ๆที่สวยงามกว่าเดิมคุณจะ ถูกรักมากมายคุณจะถูกให้เกียรติถูกเห็นคุณค่าคุณมีค่าเลอค่าต่อใจเขามากๆในตอนนี้เขาตกหลุมรักคุณอีกครั้งเขาหลงเสน่ห์คุณมากมายแล้วนะต่อจากเนี้ยเขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะมีคุณให้ได้ เขาจะกลับเข้ามาเติมเต็มทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันชัดเจนมั่นคงมีแต่ความสุขความเบิกบานใจด้วยกัน Queen of Cups คุณคือคนที่ใช่แล้วคุณคือคนเดียวที่เขาต้องการคุณคือคนเดียวที่เขาจะดูแลปกป้องคุ้มครองใส่ใจให้ดีที่สุดเขาจะเข้ามาทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณเขาจะทำให้คุณมีความสุขนะคะ The Star ความหวังและการเริ่มต้นกันใหม่อย่างมั่นคงและถาวรนั่นเอง บางทีคนคนนี้ไปอธิษฐานร้องขอขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาก็ได้นะ เพื่อจะได้กลับมาคืนดีกับคุณแน่ๆเพราะเขาตื่นรู้เขาเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างบางคนยกระดับจิตวิญญาณของตัวเองได้เป็นอย่างดีมากๆแล้วเขาเป็นคนที่ดีขึ้นแล้วนะเขาเปลี่ยนแปลงจากเดิมมากๆกลับมาครั้งนี้เขาไม่ใช่คนเดิมเขากลับมาเวอร์ชั่นใหม่นะ เขาจะเป็นคนที่เข้าหาคุณเขาจะเป็นฝ่ายทำงานในความสัมพันธ์ครั้งนี้เขาจะไม่ทำให้คุณเครียดคิดมากคิดเยอะผิดหวังในตัวเขาอีกแล้วนะเขาจะเข้ามาเติมเต็มมีแต่ทำให้คุณมีความสุขความอบอุ่นใจไปด้วยกันคนคนนี้เขา จะเอายังไงกับคุณคือเขาจะกลับมาทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มีแค่คุณและเขาอย่างมั่นคงและถาวรอยู่เคียงข้างกันตลอดไปอย่างมีความสุขความมั่นคงนะคะเพราะคุณคือคนเดียวที่เขาต้องการคุณคือคนเดียวที่เขารักมากมาย เขากลับมาครั้งนี้เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณมีความสุขสบายอกสบายใจเขารักคุณมากมายเขารักคุณแค่คนเดียวเพราะคุณคือโชคชะตาพรหมลิขิตของเขาคุณคือคู่แท้ของเขานั่นเองเขารับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเขาจะทำให้มันดียิ่งขึ้นความสัมพันธ์ครั้งนี้มันต้องเป็นไปในทิศทางที่ดีแล้วเขาเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างเข้าใจหัวใจตัวเองแล้วว่ามีแค่คุณไม่สามารถที่จะเลิกรักเลิกคิดถึงคุณได้แล้วกลับมาครั้งนี้คุณมีค่าเลอค่าต่อใจมากที่สุดแล้วจะมีคุณแค่คนเดียวจะมีคุณอย่างมั่นคงและตลอดไปนะคะขอให้ไพ่ออราเคิลแนะนำแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาต่อจากนี้จะเป็นไปในทิศทางไหนคะ Physical Touch กลับมาครั้งนี้เพราะคุณจะได้โอบกอดกันจะได้สัมผัสทางร่างกายกันมากขึ้นจะได้อยู่เคียงข้างกันจะมีความสุขความอบอุ่นใจไปด้วยกันแล้วนะ Do something for someone เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นเป็นคนที่คู่ควรกับคุณจริงๆด้วยเขาสามารถเปลี่ยนตัวเองจากนิสัยเดิมๆนิสัยที่มันติดตัวเข้ามาตั้งแต่เกิดเขาสามารถเปลี่ยนเพื่อคุณได้เขาสามารถเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณได้นี่มันสุดยอดมากๆแล้วนะเขารักคุณจริงๆนะเพราะเขาอยากเห็นคุณมีความสุขความสบายอกสบายใจ เขาสามารถเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณได้ด้วยนะคนคนนี้เขารักคุณจริงๆ Turn on your heart light ให้คุณเปิดใจให้เขาอีกครั้งหนึ่งนะให้เขาได้กลับมาปรับปรุงแก้ไขทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น และครั้งนี้เขาจะทำให้คุณมีความสุขความสบายใจแล้วนะไม่ต้องเครียดคิดมากอะไรแล้วกลับมาครั้งนี้เพราะเขามีความจริงใจชัดเจนกับความรู้สึกของตัวเองชัดเจนกับความต้องการของตัวเองแล้วว่าต้องเป็นคุณแค่คนเดียวเท่านั้นที่เขาจะสร้างความมั่นคงไปด้วยกัน Delight เห็นไหม เขาเปลี่ยนแปลงเป็นคนที่ดีขึ้นที่คู่ควรกับคุณเขาจะกลับมาทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปในทิศทางที่ดีจริงๆนะคะ คนคนนี้เขาอยากดูแลปกป้องคุ้มครองคุณนะ Perseverance ความเพียรพยายามความตั้งอกตั้งใจมุ่งมั่นปรารถนาของคุณนั่นแหละนะคุณไม่ยอมท้อท้ออะไรง่ายๆทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นจริงคุณจะประสบผลสำเร็จแล้วนะการรอคอยอะไรก็ตาม คุณจะได้รับความสุขแล้วนะเร็วๆนี้สิ่งที่คุณปรารถนามันจะเกิดขึ้นจริงกับคุณหรือไม่คนคนนี้เขากลับมารักคุณครั้งนี้เขากลับมาไร้ความจริงใจมั่นคงกับคุณจริงๆด้วยเขามีแค่คุณคนเดียว เขาคิดถึงคุณเหลือเกินในตอนนี้เขาจะกลับมาอยู่ในชีวิตของคุณให้ได้ เขาจะกลับมาดูแลปกป้องคุ้มครองคุณถ้าพวกคุณมีลูกด้วยกันนะคนคนนี้เขาคิดถึงคุณกับลูกเหลือเกินนะคะในตอนนี้นะเขาอยากกลับมาดูแลใส่ใจให้มากกว่านี้ ไม่ว่ายังไงก็ตามเขาจะหาวิธีที่จะกลับมาอยู่ในชีวิตของคุณอีกครั้ง แล้วกลับมาครั้งนี้เขาจะทำให้มันดีที่สุดเขาจะทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมั่นคงแข็งแกร่งยิ่งขึ้น Alligator กลับมารักกันครั้งนี้มีความเจริญรุ่งเรืองมั่นคงมั่งคั่งมากๆความร่ำรวยก็จะหลั่งไหลเข้ามา ทุกสิ่งทุกอย่างอุปสรรคปัญหาที่ผ่านมาที่เป็นวิบากของพวกคุณมันกำลังจะจบสิ้นลงแล้วมันจะไม่มีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นแล้วคุณก้าวผ่านมันมาได้แล้วคุณเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างได้เป็นอย่างดีต่อจากนี้คุณจะมีแต่สิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตแล้วนะคุณจะมีความสุขสบายอกสบายใจมากมายแล้วนะ No Place Like Home คนคนนี้ไม่ว่าเขา เร็วๆนี้คนคนนี้เขาจะกลับมาบ้านของเขาบ้านที่จะมีแต่ความสุขความอบอุ่นเบิกบานใจมีแต่ความปลอดภัยให้กับเขาเขาจะกลับมาหาคุณคุณคือบ้านคุณคือความสุขความมั่นคงของเขานั่นเอง คุณพยายามทำบ้านของตัวเองให้มีความสุขสงบมากยิ่งขึ้นด้วยนะทำให้บ้านเราน่าอยู่ขึ้น รวมทั้งบ้านทางจิตวิญญาณด้วยนะ Calling in your soulmate พวกคุณเป็นคู่จิตวิญญาณจริงๆด้วย ไม่สามารถที่จะเลิกรักเลิกคิดถึงกันได้หลักตัดกันไม่ขาดด้วยเมื่อถึงเวลาที่ใช่ ถึงแม้อยู่ห่างกันไกลแค่ไหนจิตวิญญาณเรียกร้องหากันและกันอยู่เสมอมีความมั่นคงต่อกันมากๆด้วย ในตอนนี้เขาคิดถึงคุณเหลือเกินเขาจะหาวิธีที่จะกลับมาอยู่ในชีวิตของคุณให้ได้เขาจะไม่ไหวแล้วนะเขาจะกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้ว เพราะในตอนนี้ เขาตื่นรู้เขาเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอย่างดีแล้ว ใกล้แล้วนะ ไม่นานนะคะ Wheel of Fortune ขึ้นมา เมื่อถึงเวลาที่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลจะนำพาพวกคุณกลับมาครองคู่กันนะ พวกคุณจะมีความสุขด้วยกันนะคะ แล้วครั้งนี้จะเป็นความสุขที่มากมาย คุณจะถูกรักมากๆ คุณจะถูกทนุถนอมเอาอกเอาใจเป็นอย่างดี คนคนนี้เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณนะ Keep on Open Mind ให้คุณเปิดใจให้เขาอีกครั้ง บางครั้งที่ผ่านมาคนคนนี้เขาน่าจะทำเรื่องร้ายให้คุณเจ็บปวดเสียใจทุกข์ทรมานจิตใจมากๆ บางคนแทงข้างหลังจริงๆด้วยนั่นแหละนะ แต่ไม่ว่ายังไงพวกคุณจะได้ให้อภัยกัน จะได้เปิดใจให้กันอีกครั้ง จะได้กลับมาเรียนรู้กันและกันใหม่ ครั้งนี้มันจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆ อยู่ด้วยกันจะมีแต่ความเข้าอกเข้าใจ จะมีแค่กันและกัน จะมีความรักที่มั่นคงจริงจังจริงใจต่อกันมากๆเลยนะคะ This could be the one คนคนนี้แหละ เขาคือคนที่ใช่ของคุณแล้ว เขาคือคู่ครองคู่ชีวิตตัวจริงของคุณในชาติภพนี้นะคะ เขาอาจจะทำให้คุณผิดหวังเสียใจไม่ได้ดั่งใจบ้าง แต่พวกคุณก็ไม่ปล่อยมือกันง่ายๆหรอกนะ ไม่ว่ายังไงพวกคุณจะได้กลับมาคืนดีกัน จะได้กลับมาอยู่ในชีวิตของกันอีกครั้ง พวกคุณมีเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือคุ้มครองความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่เสมอ ยังไงก็ตามเมื่อถึงเวลาที่คู่ควรพวกคุณจะได้กลับมาคืนดีกัน จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกัน และคนคนนี้ก็จะทำสิ่งที่ดีๆเพื่อคุณ ก็จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้คุณมีความคอยเป็นกำลังใจคอยเติมเต็มความสุขซึ่งกันและกันอยู่ด้วยกันตลอดไปเลยนะ นี่แหละนะคะ คือคู่ชีวิตคู่ครองตัวจริงของคุณ ขอบคุณนะคะ สุขสมหวังในความรัก มีความสุขในชีวิต สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง สวัสดีค่ะ